สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องสำปาปี๋นะครับ นะฮะวันนี้มีทาสีนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับผมบนชั้นดาดฟ้ากับแดดอากาศบ้านเรา สุดๆกันไปเลยนะครับผมวันนี้มีมีขี้ฝ้าดีหน่อย ไม่ร้อนสักเท่าไหร่โอ้โหอะไรจะเนียนขนาดนั้นครับ หน้าคนยังไม่เนียนเท่าทาสีเลยครับ ขั้นตอนในการทาสีขั้นแรกทำไงครับ
อ๋อใส่แปรงกับนี่ยาวๆแล้วก็จุ่มสีครับ
มันคืออะไรครับที่ยาว
อ๋ออะไรก็ได้เป็นไม้ก็ได้ครับหรือว่าเป็นท่อพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้ว
ๆอ๋อ เอ้ยอะแดปได้ใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับเราต้อง adapt ใช้
อ๋อ สี
ตอนตัดสีแล้วก็
สีอะไรผมไม่บอกนะครับว่าใช้ยี่ห้ออะไร
ครับมันจะติดลิขสิทธิ์
สีดีไม่ดีขึ้นอยู่กับช่างนะครับ นี่มาดูกันนี่คือคือประติมากรรมขั้นแรกนะครับที่เขาทำแบบนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอา คือบอกว่าเป็นเนาะมันเนี่ย ยารอยแตกร้าวของปูนนะครับเนื่องจาก อายุการใช้งานของปูนก็น่าจะ เยอะละประมาณสิบ สิบกว่าปีนะครับรอยร้าวเล็กๆอย่างนี้นะฮะตาม ตามร่องนะครับ นี่นะฮะ ช่างของเรา ไม่เห็นหน้าอะไรกันเลยนะครับ มาดูอีกคนนะครับดูการวาง skill ของ แปรงทาสีนะครับ แม่ อ่าโอเคนะครับ ช่างอันนี้ช่างแม็กครับอันนู้นอันนู้นช่างมอสนะครับ
สร้างแขว
อันนี้ช่างแขว คนถือกล้องช่าง Chet Flooring Master นะครับผม เนี่ย Chet Flooring Master ได้รับมอบหมายในการปูนะครับปูกระเบื้องนะครับแกรนิตนะครับ ไม่ใช่แกรนิโต้นะครับแกรนิตเฉยๆกระเบื้องธรรมดาทั่วไปนะครับ มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ พื้นเราเนี่ย เราไม่อยากให้ปูนต้องปูนใช้ปูนเยอะนะครับ เราต้องใช้แบบปูนอะไร หรือไม่ต้องขนทรายขึ้นมาเลยนะครับ ผมใช้ปูน ปูนก่อสำเร็จนะครับ ผสมกับปูนกาวนะครับ เอาไว้บนดาดฟ้านะครับ คือขั้นตอนแรกก็จะทำดินโค้ดเนี่ยฮะ ยาร่อง ไม่ให้มีน้ำซึมลงไปตามตามดนะครับ ตามตามขอบ ยาไปหมดทั้งหมดเลย ก็งานกระเบื้องยางตอนนี้ก็ดูเงียบๆครับ ก็เลยต้องมาลองกินงานปูน กระเบื้องยางปูน เอ้ยกระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องปูปูนนะครับ เราก็พอมี เขาเรียกว่าอะไรเราเราก็พอมีประสบการณ์ในการทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พื้นปูนก็ตอนนั้นเขาทาแบบว่ากันซึมลงไปข้างล่างนะฮะ ไม่เป็นไรเราปูนี้ทับเลย มันต้องตามระดับมานะครับ พื้นถึงจะเสมอกันมาเรื่อยๆ จนกว่าจะมา slope ตรงที่รูน้ำทิ้งนะครับ นี่ฮะมีสองจุดนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สอง ช่าง Chet Flooring Master นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ ผมพร้อมที่จะปูแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชม เอ้ย ขั้นตอนในการ <laughs> ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้ผมผมเว้าผิดเว้าถูกอยู่นั่นแหละครับ นะ แม่ช่างเนียนอะไรขนาดนี้นะครับ ยิ่งกว่าหน้าคนทาแล้วนะนะ สุดยอดครับ
ของแท้เขาเนาะ
ผมไม่บอกนะครับว่าสีอะไร <laughs> แต่เขาก็พอรู้นะครับช่างสี ไอเราเราไม่ได้เป็นช่างสีโดยตรงนะฮะ ก็คืองานงานนี้ก็คืองานพ่วงมาเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่างานบ้านงานบานขึ้นนะฮะ ก็คือเจ้าของบ้านก็จะถามว่า เอ้ยพอจะทำช่างช่างพอจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยเออลองดูหน่อย ก็โอเคครับ เจ้าของบ้าน รู้สึกว่าเขาใจดีมาก ไม่จุกจิกจู้จี้นะฮะ คือเขาต้องเชื่อช่างฮะ เพราะว่าเขา เขาทำเองไม่ได้นะฮะ แต่เราก็ไม่ได้ไปโกหกอะไรเขานะฮะ เราต้องทำให้ อะไรเขาเรียกว่าอะไร สุจริตนะครับ ต้องทำโดย เอออะไรเรียกว่าอะไรวะโอ้งง แมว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 เนี่ยโอ้ยปูนก็จะแห้งแล้วครับ นี่ครับ <laughs> ข้าแต่บอกอยู่หันมาเต
เดี๋ยวบอกอยู่หัน
อ่ะยังไงก็ กดติดตามด้วยนะครับผมช่องสำปาปี๋นะครับ ไม่เน้นงานไม่ไม่ได้เน้นงานว่า จะต้องทำตัวนี้เสมอไปนะครับมีมาเรื่อยๆนะครับผม <laughs> งานมีมาเรื่อยๆทั้งทั้งฝ้าทั้งพื้นทั้งสีนะครับได้หมด ก็รอดูตอนจบนะครับว่าจะดูออกมาลักษณะไหนนะครับจะดูสวยงามไหมคอยดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ